เหตุและผลนะครับที่สอนตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์อยู่ในงานสอนระดับ วี ไอ พี นะครับ ในราคาที่ สามแสน บาทนะครับ สอนเป็นการส่วนตัวนะครับ ทำไมราคาถึงได้สูงขนาดนั้นนะครับ ถ้าลองคิดดูนะครับ ผมทำงานค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ดาราศาสตร์สากลโลกนะครับ คำนวณตำแหน่งดวงดาวอะไรต่างๆ อยู่ในวงการตลาดหุ้นมานะครับ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มาถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มนะครับ ที่ใช้ความรู้ความสามารถค้นคว้าวิจัย จนกระทั่งมีความสามารถในการคำนวณตำแหน่งดวงดาว และถอดภาพอนาคตของตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ออกมาได้ ตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ก็คือตลาดดาวโจนส์นั่นแหละครับผม เป็นตลาดหุ้น เป็นตลาดเศรษฐกิจ เป็นตลาดที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลที่สุดในโลกนะครับ มีมูลค่ามากมายมหาศาลที่สุดในโลกเลยนะครับ ดัชนีขึ้นลงกันเป็นระดับร้อยถึงระดับพันจุดเลยนะครับ จากภาพนะครับวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ภาพ A คือภาพที่ถอดออกมาได้ก่อนตลาดเปิด ภาพ B คือภาพของตลาดที่เกิดขึ้นจริง จากภาพนะครับ ในโลกนี้ที่ผมท่องไปบนโลกอินเทอร์เน็ต หรือโลกของ Twitter หรือโลกของสื่อโลกของอะไรต่างๆเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นใครถอดได้เลยนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัวผมเองนะครับ แต่ผมไม่ใช่ว่าบอกว่าโลกนี้ไม่มีใครถอดได้ เพียงแต่ว่าผมอยู่บนโลกของตลาดหุ้นมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี ผมไม่เคยเห็นใครถอดภาพอนาคตออกมาได้ สื่อรายงาน ซี เอ็น เอ็น Reuters Financial Times Wall Street Journal หรือสื่อ ซี เอ็น บี ซี อะไรต่างๆทั่วโลกเนี่ย ก็รอตลาดเปิด อัปเดตข่าวสาร อัปเดตนักลงทุน วอลลุ่มการลงทุน มีทางด้านเทคนิค ตีกราฟ ตีเทคนิค ตีอะไรตามๆกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการรายงานข่าวเป็นระยะระยะนะครับ แต่การถอดภาพออกมาทั้งชุดทั้งอาทิตย์เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น หรือยังไม่เคยเห็นมีปรากฏที่ไหนในโลกเลยนะครับ ตัวผมเองนะครับ ส่วนความเป็นจริง ใครจะไปเคยเห็นนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่แหละครับคือความสุดยอดของของของงานสอนในระดับ วี ไอ พี นะครับ ของตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะถอดภาพอนาคตของตลาดที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลที่สุดในโลก เมื่อเราถอดภาพตลาดนี้ได้แล้ว ตลาดอื่นๆก็ถือว่าเป็นตลาดที่เล็กลงไปเลยครับ สบายๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นงานสอนจึงเป็นงานสอนในระดับส่วนตัว วี ไอ พี ราคา สามแสน บาท ท่านใดที่สนใจสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับ สนใจก็สมัครกันนะครับ สอนเป็นการส่วนตัวเท่านั้นครับ